พี่น้องลูกปลาข่อ ปลาแดงจนพูนอยู่
โอ้ได้เยอะอยู่นะ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ไปเอาหน่อไม้จากก่อสดๆมาเลยพี่น้องสิเอามาแกงใส่ข้าวเบื่อ กินกับผักพายกินกับผักเล็บม้าพี่น้องมื้อนี้ เอามาแล้วเราก็สิเอามาจักอ่อนๆเนาะพี่น้องจักบางๆ แบบนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ เอาบางๆบางเท่าที่จะบางได้เนาะพี่น้อง มันจะได้แซ่บหน่อไม้สังไพรนี่แซ่บสุดพี่น้องเวลาแกงกินกับผักพายเนาะ เมื่อวานนี่ไปเลาะตลาดนัดบ่มีผักแว่นพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ผักเล็บม้ากับผักพายมาแทนอ่อนค่ะขนาด
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องตอนนี้ต้มหน่อไม้จืดแล้วเนาะน้องโตเกียวกะสิมาแกง มื้อนี้มีน้องบิวตี้พี่น้องมาห่วมเฟรมนำเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้พี่น้อง
กับกิน
ตำมะฮุ่ง
กับ
ปิ้งกบ
แม่นบ่บิวตี้
แม
เพิ่นมาหาพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง
่นมากที่สุด
พ่อเพิ่นทำงานอยู่เซเว่นเพิ่นก็เลยมานอนกับสาวซุก
ตกลงมาหาพ่อหรือมาหาเฮา
<laughs> นอนนี่3 วันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เอาข้าวอันนี้ลงไป
เป็นตาแซ่บแฮง
เพิ่นมากินแกงหน่อไม้ให้ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็มากินบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งแซ่บบ่เอ้ยตำวานนี่
แซ่บ
บ่ได้ย้องบ่บ่ได้ย้องกินบ่แซ่บอหลีบ่
หาอื้อ
กินกับผักพายพี่น้องเอ้ยวานนี่ทดสอบอะไรพี่น้องเอ้ยวานนี่ตำมะฮุ่งกินกับผักพายนะโอ้โธ่กินแซ่บขนาดเลยแล้วก็มื้อนี้หาสิแกงใส่อันนี้เด้อพี่น้องปลาหมึกที่ FC เพิ่นฝากให้เพิ่นมาเยี่ยมมื้อนั้นแหละเพิ่นมายามมื้อนั้นเนาะอันนี้คือเพิ่นบอกมาว่าต้องแช่น้ำก่อนให้เนื้อมันฟูๆเนาะพี่น้องก็แช่เรียบร้อย แล้วก็ผักขะแยงนี่น้องโตเกียวไปเก็บอยู่ทุ่งนามาหอมหอมอันนี้ส้มตำมะฮุ่งพี่น้องเอาข้าวเบื่อลงไปแล้วก็สิปรุงได้บาดนี้ ปรุงใส่โอ้อันนะจับมาบิวตี้
มันแดกกันบะ
ปลาแดก
ปลาแดกของเฮามากเลยเนี่ยปลาแดก
เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องใส่เกลือแป้งนัวปลาแดก ผักติ้วเท่านั้นแหละแกงหน่อไม้บ่มีหยังยากพี่น้อง
นี่ปลาแดก
<laughs>
เด่นเนาะ
อยากกินดิเนาะป้าอยากกินส้มมะขามแล้วบิวตี้เนาะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้องแม่เพิ่นมักข้าวเบื่อข้นๆได้แม่เพิ่นติดใจพี่น้องมื้อน่ะเอามาแกงอัน กินกับผักอันแว่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่าแกงคือมื้อนั้นเด้อเพิ่นว่านะแม่มักแฮงมื้อที่ว่าอันเอื้อมีเพิ่นมาน้องเนาะ แซ่บแฮงเลยพี่น้องแม่เพิ่นหาโอ้โธ่ ตักจน3เทื่อจนแบบ บ่ลุกเลยแม่เพิ่นน่ะแกงหน่อไม้สังไผ่เนี่ยพี่น้อง แบบว่าผู้เฒ่าเนาะเพิ่นมักแบบ จักหน่อไม้บางๆหั้นนะ
สดซุกหมดเข่า
นี่ วันนี้ก็สิใส่ปลาหมึกลงไป ปลาหมึกทะเลพี่น้องเลย
น้ำอันนี้มันหยัง
นี่
น้ำหยัง
น้องแกงหน่อไม้ตอนนี้เฮากระซุกแล้วได้นี่ป๊าดโถ บิวตี้ว่าหอมขนาดเลยพี่น้องหอมปลาร้าหอมปลาแดกเนาะ
หอมปลาแดก <laughs>
วันนี้ก็สิใส่ผักสะแงงลงไปนี่ แม่ว่าเพิ่นเข้าในบ้านยังบ่มาเลยพี่น้อง ว่าสิโทรนำเพิ่นผัดโทรศัพท์เพิ่นนะยังบ่ได้ลงทะเบียนเบอร์ให้มื้อนี้บิวตี้เพิ่นก็มาโชว์ฝีมือตำมะฮุ่งสู่กินได้พี่น้อง
แซ่บหรือบ่แซ่บนี่
ถ้าเบิ่งเนาะบิวตี้เนาะ ถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
ได้แล้วบ่ไอ้แก้ว
พี่น้องเว้ย ได้แล้ว พี่น้องเบิ่งหน้าตาแกงหน่อไม้เฮา ใส่ลูกโดดอันนี้พี่น้อง นี่ลูกโดด ยันแม่กับบิวตี้เพิ่นเผ็ดเนาะ รสชาติบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องนัวอร่อย บ่แม่นใส่แป้งนัวหลายเลยพี่น้องปลาร้ามันนัว แซ่บ
มาแล้วต้องกินแกงหน่อไม้ กับส้มตำ
มาลาวเหรอบ่
แซ่บ
อ๋อตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
มาหุงเอาตักใส่บิวตี้ ฝีมือบิวตี้เอาไว้ที่ยกให้ตักใส่ <laughs> แม่ค้าตำบักหุ่งในอนาคตพี่น้อง
อยากเป็นแอร์โฮสเตส
บัดนี้
ขอ3 บาท
ปันตีกองสะดอก
เรียบร้อยพี่น้องตำบักหุ่งมาเบิ่งน้องน้อยหน้าตาส้มตำของเราตอนปลาแดก ปลาร้าบิวตี้ขอจองนะนี่พี่น้อง
บิตี้โซ่ดูโซ่ดู
กินเลยกินเลย เบิ่งระวังตกลงนี่ เป็นอะไร
นัว
อร่อยไหม บิวตี้ว่าซีมพี่น้อง บิวตี้ว่าเดี๋ยวก็พักโรงเรียนสิมาจากเดือนหนึ่งบ่ มาหาพ่อบ่
อาหารสุก
<laughs> <laughs> บ่ได้มาหาพ่อเด้อพี่น้องถ้าพักโรงเรียนน่ะสิมาหาเฮา <laughs> ม่วนบ่บิวตี้
ม่วน ไอ้เกี่ยวกับไอ้หนูค่ะ
เป็นอะไรตลก
เฮ็ดตลกให้เราฟัง
บิวตี้มักเฮาล่ะพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าตลกเพิ่นว่า เฮาสิได้แบ่งไว้ให้แม่เพิ่นเด้อพี่น้องแม่เพิ่นน่ะ ไปธุระในหมู่บ้านพุ่นล่ะ ยังบ่ได้มา
โอ้บิวตี้ลงมือเลย
มากินนำกันเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บบ่บิวตี้แซ่บบ่นี่
แซ่บ
ฮั่นพี่น้องให้บิวตี้ลองกินผักพายเบิ่งกับตำบักหุ่งเพิ่นว่าแซ่บแน่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ติดใจเลย
ว่าบิวตี้ลงมือก่อนหมู่เลย
เอาเลยบิวตี้เบิ่งสิจกข้าวให้นี่เดี๋ยวได้แล้ว
เบิ่งผักพายพี่น้องการใหญ่
ยังอยู่เด้อพี่น้องผักพายจงไว้ให้แม่เพิ่นกับแกงหน่อไม้
ว่าเสียดายแม่เพิ่นยังออกมาบ่ทันพี่น้องเพิ่นก็คอยเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี้ยังบ่เห็น
แม่เพิ่นมักคุยให้ได้
บิวตี้
บ่วงเฮาลืมบ่วงเลยค่ะแกงหน่อไม้ย่ามันคุยเอาก็ได้ อือหือ
ตั้งได้อยู่ดอก
อือหือ ได้อยู่
ยันคอม
เอาหม้อมาให้
หมอนหน่อไม้ บิวตี้
สบายดี
แซ่บบ่
ครับ
บิวตี้มักขนาดคันว่าพื้นตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง มากิน แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งยามเที่ยง
โดยขนาดบิวตี้
น่ะติดใจเลยพี่น้องบิวตี้กินผักพายครั้งแรก ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังพี่น้องผักพายนี่ ผักพายคือกันบ่ โอ้
ผักเล็บม้าตัวนี้พี่น้อง
กินกิน นี่ต่อไปแดกบิวตี้แม่นบ่นี่ กัดเลย ระวังกลางเด้อหัวมันอย่ากิน
อย่ากิน บ่กิน
บิวตี้จุดกัดแล้วเนาะ
จริงๆมีก้าง
เขากลืนแหละ
ก้านนั่นก็แซ่บได้ผักพายค่ะ
พี่น้อง
พี่น้องลองซื้อมากินในผักพายกินกับตำบักหุ่งค่ะ แซ่บสุดยอดเลย
เดี๋ยวสิติดใจ
ติดใจคือบิวตี้
พี่น้อง คือเดี๋ยวก็ไม้พายเป๊ะเลยสมกับชื่อว่าผักพายอีหลี คือ
ให้พี่เบิ่ง แกงหน่อไม้
ตอนปลาหมึกบ่บิว พี่น้องปลาหมึก
แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงยำนี่แซ่บสุดพี่น้อง
เนื้อลายปลาหมึกนัวแซ่บพี่น้องให้แกงหน่อไม้
บ่ได้เค็มเลยพี่น้องปลาหมึก FC เพิ่นซื้อมาให้ค่ะซื้อมาฝาก
บ่เค็มตัวนี้
ขอคุยตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง
บิวตี้ติดใจเลยที่แรกบ่กินผักอันนี้บัดนี้กินขนาดบัดนี้ กินผักมันจึงเป็นยาเนาะอีหล่ะเนาะ
ไอ้เกียวแล้วก็ไอ้ซุกแล้วก็ไอ้ โน่ล่ะพากินผัก
ม่วนบ่มาอยู่นำเอื้อย
ม่วน
เพิ่นมาพักโรงเรียนสิมาอีกเดือนหนึ่งมาหาไผ
สาวซุก
ก็เดี๋ยวจะมาหาพ่ออยู่เซเว่น
สาวเขียว ไอ้โหน่ง สิมาหาพ่อบ่ได้มาพี่น้องมาหาเฮาพี่
มีแต่แวะไปเยี่ยมพ่อซื่อ
อืม
พ่อสิว่าจังไดเด้บาดนี้
อืม คุยแกงหน่อไม้บิวตี้
บิวตี้มักกินอันตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ตั้งแต่ยังน้อยๆแกงหน่อไม้ค่ะ
กับนี่น้ามักค่ะ
นี่นะก็มักแกงหน่อไม้
ดีนะอยู่เชโน่บ่ได้กินแล้วแกงหน่อไม้มีแต่บิวตี้ได้กิน
นี่นะเบิ่งคลิปเอา
เดี๋ยวสิแบ่งไปให้เอื้อนาลีกินจักหน่อยหนึ่ง แต่อีตนเอื้อนาลีอยู่ห้องพี่น้องอ่ะ มื้อเช้านี่เพิ่นเว้ากินกับหยังก็
เป็นซีนแบบ
ต้มมี่ มื้อเช้านี่ต้มมี่ มื้อวานนี้ตอนแรกน่ะทอดปีกไก่
อืม
บ่มีเตาบ่มีอันอีหยังยังบ่ทันลงตัวนะพี่น้องเอ้ยหากับข้าวอยู่ห้องแถวบางทีหนึ่งเนาะ แล้วมีแต่หม้อหุงข้าวกับหาก็ซื้อหม้อสุกี้ซื้อหม้อสุกี้มาเลยก็บ้า
หม้อปิว
ซื้อหม้อสุกี้มาเลยก็มักเป็นเพลงมาบิวตี้เนาะ
ด้วย
ตัวน้อยๆนะพี่น้อง ฮอตอัน500,000ปลายเลยเพิ่นลดให้ให้480,000เนาะ มันมาเห็นเพิ่นอันขายในออนไลน์คือว่า200,000ปลายนึงแสนปลายนึง ของไทยคือกันของต่างเขาแต่ยี่ห้อ
บิวตี้แต่มักเผ็ดแหลกโพดมันเผ็ดเห็นไหม เพิ่นตำด่นโพด
คันจะสู้ถามคันจะสู้ถามว่าเพชรบ่ที่ตอบว่า
แกงหน่อไม้เอา
บ่เผ็ด
อ้าวบ่เผ็ดตัวเองตำแล้วบ่เผ็ดบ่
<laughs> ตัวเองตำเอง กินแกงหน่อไม้เอาบิวตี้
กินนิดหน่อยเอาตำ
แกงหน่อไม้อ่อนพี่น้องแซ่บ คุณนายบิวตี้ ปลาหมึกคนละตอนแบบมึก มีน้ำหมอกไปจับ
แซ่บส่ำกันเลยนะ
ก็ตำบักหุ่งนะ
หรอ อยากให้มีมากินนำเด้พี่น้องเอ้ยกับเอื้อยนางเอื้อยนางก็อยากขนาดนี้ค่ะแกงแบบคุยผัก
เพิ่นมาก่อน จัดให้ เพิ่นจะกินผักแว่นเด้อเอ้ยนางเหรอ วานนี้ก็บ่มี อยู่นาเราก็มีพี่น้องผักแว่น
กำลังออกเนาะ เดี๋ยวไปเอาอันบ่วงก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง มันจีเพชรบ่ได้น้ำอ่ะ
มา
ไผ
แบบห่วงมาวันนี้เบิดแล้ว
<laughs> บิวตี้กินเบิด อื้อหือ
เนาะ
ผักพายตัวน้อยๆอยู่ บิวตี้ รสชาติผักพายเป็นจั่งใด
ขม แซ่บ หวาน
เนาะขมๆหวานๆเนาะ แซ่บ
เด็กคือไม้พายเลย สมกับเสื้ออันผักพาย
บิวตี้สาวท่าแขกพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมักกินกะแลมลิงว่ะ
ลิง
บ่แม่นกะแลมหยังเกาะ กะแลมวิ่ง
กำลังวิ่งวิ่ง
กะแลมวิ่งวิ่งว่ะ ลุงน้อยผัดพังบ่เข้าใจว่าฮะ
ว่าลิงลิงว่ากำลังลิง
กะแลมลิงว่ะ บิวตี้หัวแท้หัวว่าพี่น้องขำขำขำลุงน้อยเว้า
อ้าวมาแล้ว
สดชีมันดูบิวตี้น้ำมันค่ะน้ำแกงค่ะ
ซิม
แกงทำไม
ยันเพชรยันเพชร สดบ่
บุเพชรแกงค่ะ
คันเพชรเลยกินน้ำหา เบิดบักหลายจอกไปติ
พอรู้จักมาหุงค่ะมันเผ็ด น้ำความไหม
ระวังระวังตั้ง
อุ๊ยเกือบพาโคกเหี่ยน้ำเนาะ
<laughs> มาอยู่นี่มันจะกินข้าวแซ่บบิวตี้วะเนาะ
อืม
กินหลายคนแซ่บบ่
มาอยู่เฮือนสาวเทพคือว่าบิวตี้บ่สู้กินข้าว
บ่
หึ
สาวเทพเบิ่งคลิป
แม่นบ่
อ้าวคือคนละมาตรฐาน
อืม อืม
สาวเทพอะ
อยู่พี่
อ้าวไปอยู่พุ่นคือกินดีแท้ว่าซั่น
บอกสาวเทพลุงบางเทื่อสาวเทพเบิ่งคลิป กินข้าวหลายค่ะเป็นจั่งใด
สาวเท พเบิ่งคลิปอยู่แล้ว
มันแซ่บบ่
เพราะว่า
อืม
ที่ไปเซเว่นน่ะ ไปเซเว่นน่ะ บิวตี้กินอันขนมมันขนมจีนนะแน่
อืม
ขนมเผ็ดๆแน่สาวเทพเห็นสาวเทพน้ำลายไหลสาวเทพแล่นไปซื้ออยู่อันยีราฟ
บ่ขี่รถ
มากิน
เห็นบิวตี้กินแล้วอยากเนาะ
สาวเทพบ่ขี่รถเนาะแล่นเอา
อืม
แล่นเลย เป็นตาแซ่บแห้งว่าซั่นบิวตี้กินขนมในเซเว่นอยู่อะ
อืม
อือฮึอร่อย คันแซ่บก็ว่าแซ่บพี่น้องคันบ่แซ่บแล้วมิดอยู่ได้
แพ้
แน่การันตีโดยบิวตี้พี่น้อง
เหมือนข้าวสิกินเบิดอยู่บ่นี่
อืม พักจิต กินกินกินข้าว เป็นไงไหมวะ
เย็นเนาะ
อืม
เย็นพร้อมเนาะ
อากาศดีดีพี่น้อง มีลมวอยๆตลอดเวลาเลย อากาศดี
อืม อืม แล้วก็อิ่มน้ำบิวตี้
บ่อิ่มดอก
บิวตี้นั้นใส่เสื้อสาวซุกได้เลยพี่น้องนะเสื้อสาวซุกให้เพื่อน สาวซุกใส่บ่ได้
น้อย
น้อย อืม
นะคะผู้สะบือเฮาอยู่น่ะเสื้ออยู่กับพี่
อืม
ใบใหญ่มาก
อันนี้ผักติ้ว มิวกินมาผักติ้ว
กินแล้วมันสิติวบ่
<laughs> มันส้ม ส้มติ้วติ้ว
บรรยากาศคือตอนบุญช่วงเฮือเลยพี่น้อง บุญช่วงเฮือบุญออกพรรษาเนาะอยากไปเด้ อยากไปบุญช่วงเฮือ
บุญ เบิดเดือนนี้บุญอันช่วงเฮือเฮาเข้า
อืม เมื่อ
แล้วไปเล่นน้ำเฮาเด้อ
อืม
บุญช่วงเฮือนะ อยู่ใกล้บ้านบิวตี้เลย
เฮาเลยเห็นเขาไปซ้อมทุกมื้อ
อืม
ซ้อมอยู่อัน
จอมแจ้งบ่
บ้านบิวตี้เลย ซ้อมอยู่กับตัวหน้าวัดเนาะย่างออกมาเบิ่งเห็นเลยเนาะ แถวบ้านบิวตี้จอมเฮือ
อย่าไปคนเดียวเด้อย้านตกน้ำ
เฮาก็ไปกับหมู่
อืม
สองคน
ระวังเด้อ
บางมื้อเฮาก็ไปคนเดียวไปเบิ่ง
อย่าไปใกล้น้ำหลาย ตั้งแต่มาหาพ่อบิวตี้เคยนอนนำพ่อจะคืนละ
ยังเลย
ยังบ่ <laughs> คืนหนึ่ง <laughs> พี่น้อง
คืนเดียว
มาหาพ่ออาทิตย์หนึ่ง มาอยู่นำเฮา4 มื้อนะนั่นบอก
สาม
3 มื้อ
3 คืน4มื้อ
3 คืน 4 มื้อไปอยู่นำพ่อมื้อเดียวคืนเดียว <laughs> พักโรงเรียนสิมาอีกเพิ่นว่า
อืม
มาหาพ่อ
บิวตี้เตรียม
ขึ้นป .4 ก่อน
เมื่อเข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้ เดือน 9พี่น้องเดือนกันยา เข้าโรงเรียนฝั่งลาว ทยอยไปลงทะเบียนเรียน
ใส่ข้าว
บิวตี้ก็ป .3 เนาะ
พี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บเบิดเกลี้ยง เกลี้ยงตับเลยพี่น้องเบิ่งนี่ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ก็เบิดถ้วยนี้ก็เบิด ตักเติมอีกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆขนาดเลยบิวตี้เพิ่นก็ติดใจเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง FC อยู่ทางบ้านที่เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็เพิ่นบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย